ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ใน map Jump for Run Version 0 นะครับ อันนี้เอา texture pack ออกแล้วกันเนาะ โอเค จะได้ไม่กระตุกมาก เกมก็จะเป็นแนวแบบให้กระโดดวิ่งครับ ก็ไม่แน่ใจนะ You want อะไรวะ You want for demo อะไรอ่ะ ก็ช่างครับ เดี๋ยวเราก็ไปจุดเริ่มต้นกันครับ แล้วก็ นี่เขาบอกให้ครับนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นคลิปอื่นเขาทำก็เลยทำบ้าง นี่ครับก็ใช้เป็นจุดเกิดนะครับ เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีสเต็กมาให้ โอเค ก็ทางลงครับลงไป เพื่อกระโดด เฮ้ย ไม่ ไม่ เอาใหม่เลย เซตตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย อะไรวะ อ้อยไม่ เดี๋ยวเหอะ โดด เฮ้ย ไม่น่ากดชิปเลย โอ้ย แกเดี๋ยว มางี้แม่งก็ได้ แล้วก็เซตแม่งนะ เซตทุกจุด เฮ้ย ไปทุบทำไมวะน่ะ โอ้ แล้วเป็นทางแยก เซต ไม่ได้ครับมันต้องเซตนะ ไม่งั้นไม่ผ่าน โอเค เฮ้ย จะถึงจุดหมายแล้ว เซตเจีย เฮ้ย มาผิดทางปะวะ เอาหาเอ้ยผิดทางสักครู่ครับก็ตัดก่อนแล้วกัน โอเคครับ มาต่อกันครับ มาผิดทางจริงด้วย Map by อะไร เนี่ยที่มันบอก Spawn for Save ใช่ไหมครับ ไป แหมมาผิดทางจริงด้วยโอ้ที่รู้เพราะว่าเห็นตัวอักษรมันกลับด้าน มาผิดทางเซต เฮ้ยนั่นไงต้องเซต เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยลืมรถสวยละกูอ่ะ
ก็คิดว่าพบรักแต่พอคบแล้วก็ทิ้งและเมื่อได้เจอเธอมันก็เปลี่ยนสิ่งมันโดนชกล้มนิ่ง
เด้อ ไม่ได้
มันจะฉันนิ่งทำให้ใจติดกัน
เฮ้ย
สวิงเป็นบางสิ่งที่กว่าปี
ทำไมมันไม่พาตรงนี้วะ
รักแค่มันหลักของปรีเดี๋ยวไปกู้มองตาเธอเป็นประกายวิ้งวิ้งเหมือนฮาร่าของคุณบ้าที่จะไลออน
เออเซ็ตเซ็ต เซ็ตมันเหลือตัวเฮ้ยเฮ้อไม่ได้เลย โชคดีเซ็ตไว้อยู่ เฮ้ยไม่น่ากดชิปเลย แค่โดนปลายนิ้วก้อยเอง ถุยทางกลับ เออเซ็ต มันเป็นทางขึ้นเฮ้ยไม่น่ากดชิปแม่ง เดี๋ยว ชอบผันทางกลับจังเลย เสียจริง อย่าเอ้ยไม่ ไป จูด อย่าให้โกรธนะ โอเค เฮ้ย
ใจยิ่งยิ่งโลดเพราะปริงสุขจริงแท้ ปริงกันแล้วแบบ
ถุยทางกลับอีกแล้ว
ใจคงไม่มี
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะเจอคู่
ไม่ไหว เห็นไหม
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุข
เฮ้ยน่ะน่ะน่ะเห็นไหม โจ
ปริงจากนี่ถึงเบจิงต้องตื่นให้เหมือนปริงให้ถึงปริงถึงขิงเพราะรักคือเงินจะงอกเงยกุ้งปริงจะกุ้งปริงคือจะแผล
เห็นไหม
ปริงแล้วก็ปรังแล้วก็บาร์บี้แล้วก็มีหนึ่งเดียวที่ใจปริงตรงกันกับตะวิ่งแล้วก็รู้จริงๆไม่ถึงสิ่ง
ขอเกมหมดแล้วกัน เราไปน่าจะ
มันสุขใจไม่ต้องแค่
หลายอย่าง
ใจยิ่งยิ่งโลดเพราะปริงสุขจริงแท้ ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่อง
เออ
ใจคงไม่มี
ดีมาก
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริ งเพราะเจอคู่ปริง
โอเค ดี ดี เยี่ยม
เคยคิดว่าพบรักแต่พอคบแล้วก็ทิ้งและเมื่อได้เจอเธอมันก็เปลี่ยนทุกสิ่งมันโดนชกล้มกลิ้งเสน่ห์มันจะชนิ่งหายใจติดขัดเพราะเธอนั้นสุดสวิงเป็นบางสิ่งเรียกว่าปิ๊งอยากจะบอกเธอจริงๆจะหมดในเพลงรักแค่วันหลักของสตรีเบบี้อู้มองตาเธอเป็นประกายวิ้งวิ้งเมื่อนาล่ามองซิมบ้านี่เป็นไลออนคิง
ปริงกันแล้วแบบนี้
มันสุขใจไม่ต้องแก้ ใจยิ่งลิงโลดเพราะปริงสุขจริงแท้ ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มี
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริง
เกมนี้อัดอีกคลิปนึงเป็นคลิปอันเทนนะ
ใจยิ่งลิงลอยเพราะปริงสุขจริงแท้
โอเค
ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มีต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะ
ลืมไปตรงนี้ผมทุบเองนะ ทุบแล้วต้องมานั่งแก้ใหม่ อยู่ระดับนี้ ใช่ปะ ไม่ใช่
เคยคิดว่าพบรักแต่พอคบแล้วก็ทิ้งและเมื่อได้เจอเธอมันก็เปลี่ยนทุกสิ่งมันโดนชกล้มกลิ้งเสน่ห์มันจนฉันนิ่งหายใจติดขัดเพราะเธอนั้นสุดสวิงเป็นบางสิ่งเรียกว่าปิ๊งอยากจะบอกเธอจริงๆจะหมดในเพลงรักแค่วันหลักของสตรีเบบี้อู้มองตาเธอเป็นประกายวิ้งวิ้งเมื่อนาล่ามองซิมบ้า
3 run in the one
ปริงกันแล้วแบบนี้มันสุขใจไม่ต้องแค่
one slash
ใจยิ่งลิงลอยเพราะปริงสุขจริงแท้ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มีต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะเจอคู่ปริง
มาฟังนะกูปริงจากนี่ถึงเบจิง
ปลายนิ้วก้อยแม่งกัด
ปริงคือคิงเพราะถ้ารักคือเงินจะงอกเงินกูปริงคือกับกูปริงคือเป็นจะแผลง
เฮ้ยนิ้วก้อย นิ้วก้อย
ใจปริงตรงกันจบตะวิ่งแล้วก็รู้จริงๆกูปริงแหวนกันสวยจริง
เอ้ยกระตุก กระตุกกระตุก
ปริงกันแล้วแบบนี้มันสุขใจไม่ต้องแค่ใจยิ่งลิงลอยเพราะปริงสุขจริงแท้ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มีต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะเจอคู่ปริง
ปริงกันแล้วแบบนี้
เยี่ยม
มันสุขใจไม่ต้องแก้ ใจยิ่งลิงโลดเพราะปริงสุขจริงแท้ ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มี
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะเจอคู่ปริง
บ๊ายบาย
ปริงกัน แบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มี ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริง
ไอหมาปีศาจแม่ง
เขามาแล้วกูปริงจากนี่ที่เบจิงต้องได้เหมือนปริงไงถึงปริงถึงขิงเพราะถ้ารักคือเงินจะงอกเงยกุ้งปริงถึงกับกุ้งปริงคิวเป็นจะแผล
ยิงกูบอกเฮ้ยล้างแค้นแม่งเลย โอเค
สอนปรุงดี
โอ้โห
ว่าจะปริงแล้วก็ปรังแล้วก็อาบาดีและจะก็มีหนึ่งเดียวที่ใจปริงตรงกันจบตะวิ่ง
เฮ้ย
แต่ก็ปริง
แล้วก็รู้จริงๆไม่เพื่อนสิ่งไอ้กูปริงแหวนยังตัวจริง
Run and jump เฮ้ยอ๋อ
ปริงกันแล้ว
run and jump คือ
แบบนี้
มันสุขใจไม่ต้องแค่
วิ่งกระโดดนั่นเองครับ
ใจยิ่งลิงโลดเพราะปริง
ที่เขาบอก
สุขจริงแท้ ปริงกันแล้วแบบนี้
แม่งกระโดดข้ามเลย
เรื่องเศร้าใจคงไม่มี
ต้องฉลองยามที่เราช่างสุขจริงเพราะเจอคู่
ดูนะ เดี๋ยวสังเกตตอนกระเด็นนะ เห็นไหมแม่งเกียร์ชัด Jump for run for version 3 you run for Nemo email
เคยคิดว่าพบรักแต่พอคบแล้วก็ทิ้งและเมื่อได้เจอเธอมันก็เปลี่ยนไปทุกสิ่งมันโดนชกลงกลิ้งเสน่ห์มาจนฉันนิ่งหายใจติดขัดเพราะเธอนั้นสุดสวิงเป็นบางสิ่งเรียกว่าปิ๊งอยากจะบอกเธอจริงๆจะหมดในเพลงรักและวันหลัดของสตรีไม่อู้มองตาเธอเป็นประกายวิบวิบเมื่อลาล่ามองคุณว่า
Thai Thailand @gmail.com helpthailand.com โอ้ย ไอ้ห่า แหม เดี๋ยวกลับมาสักครู่นะครับ โอเคครับมาต่อครับ ก็ผมก็ลองไปสำรวจอะไรแปลกๆมาดูก็เขาบอกของตอบแทนกดปุ่ม โอเค จะได้อะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ของตอบแทน
ต้องฉลองยามที่เราช่าง
ได้อะไรครับ
จริง
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ปริงกันแล้วแบบนี้เรื่องเศร้าใจคงไม่มี
อะไรฮะ อ้าว เฮ้ย แล้วตรงนี้หายไปไหนหมด อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ใคร อ้าว เฮ้ย แล้วตรงนี้หายไปไหนหมด เอา หายไปไหนหมด อ้าว สวยแล้ว ไม่ได้ทำนะครับ สวัสดีครับ